ถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงสนามรบในปัจจุบันและอนาคต เพื่อนๆนึกถึงอะไรบ้าง ส่วนตัวเรามองว่าเทคโนโลยีที่เห็นได้ชัดก็คือ UAV หรือว่าโดรนซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่กองทัพทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้ง่าย เพราะว่ามีราคาถูก ขณะเดียวกันประสิทธิภาพสูงในการใช้งาน เมื่อเทียบกับอาวุธประเภทอื่น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสงครามในปัจจุบันและอนาคต แต่ทว่า EP นี้เราจะมาพูดถึงแว่นตาอัจฉริยะของกองทัพสหรัฐ อุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนวิธีการรบของโลกไปตลอดกาล ชื่อของมันก็คือ IVAS แว่นตาอัจฉริยะที่กองทัพสหรัฐพัฒนาร่วมกับ Microsoft การพัฒนาแว่นตา IVAS เกิดขึ้นจากความต้องการของกองทัพบกสหรัฐตั้งแต่ปี 2018 เพื่อยกระดับการรบในยุคที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร โดยที่ Microsoft พัฒนาแว่นตา IVAS ที่มีพื้นฐานมาจาก HoloLens 2 เพื่อให้สามารถใช้งานในสนามรบจริงได้ คุณสมบัติของแว่นตา IVAS สามารถลิงก์ข้อมูลได้จากทุกแหล่ง เช่นดาวเทียม โดรน ระบบบัญชาการ โดยที่ผู้สวมใส่สามารถเห็นข้อมูลทุกอย่างได้แบบเรียลไทม์ แว่นตา IVAS เพื่อให้สามารถใช้งานในสนามรบได้จริง ทำให้ต่างจากแว่น VR ทั่วไป คือความทนทานต่อแรงกระแทก ทั้งความร้อนและความชื้น พร้อมใช้งานเซ็นเซอร์ความร้อนและ Night Vision การเชื่อมโยงระบบเครือข่ายกองทัพ ถ้าพูดถึงฟีเจอร์หลักของ IVAS มันไม่ต่างจากศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่ทุกคนสามารถพกพาได้ จุดเด่นอย่างแรกก็คือระบบ AR ซึ่งแสดงภาพได้สมจริง เช่น แสดงแผนที่แบบดิจิทัลในรูปแบบ 3 มิติ ซึ่งสามารถระบุตำแหน่งของฝ่ายเดียวกันและศัตรูได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็สามารถนำทางไปยังพื้นที่ปลอดภัย เพื่อหลบสายตาของข้าศึกในช่วงทำภารกิจได้ จุดเด่นที่ 2 ก็คือ ใช้งานเซ็นเซอร์ความร้อนและกลางคืน ซึ่งทำให้สามารถมองทะลุควัน ความมืด ความร้อน แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้ จุดเด่นที่ 3 ก็คือ แว่นตาอัจฉริยะ IVAS สามารถจำลองสนามรบแบบผสมจริงได้ ทำให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสำหรับการตั้งค่ายฝึกจริง เทคโนโลยีของมันก็สามารถเชื่อมต่อโดรนโดยตรงได้ หรือเชื่อมต่อกล้องติดปืน เพียงแค่ยิงจากที่กำบัง ก็สามารถเห็นข้าศึกผ่านกล้องติดปืนได้ เทคโนโลยีของแว่นตา IVAS ใช้การนำทางและสื่อสารที่มีความทันสมัย เช่นส่งข้อมูลคำสั่ง พิกัด และวิดีโอแบบเรียลไทม์ โดยที่ใช้เครือข่าย 5G ในการประมวลผล ข้อได้เปรียบของ IVAS มันทำให้ผู้สวมใส่กลายเป็นทหารยุค 4.0 ที่สามารถเห็นทุกอย่างได้รอบตัว ในปัจจุบัน แว่นตา IVAS มีถึง 3 รุ่น ที่แต่ละเวอร์ชันมีการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ ฟังก์ชัน และราคาที่โคตรจะแพง โดยที่เวอร์ชันแรกของ IVAS ก็คือเวอร์ชัน 1.0 ที่เปิดตัวประมาณปี 2020 ถึง 2021 พัฒนาต่อจาก HoloLens 2 ปัญหาที่เจอในเวอร์ชัน 1.0 กล้อง Night Vision และความร้อนไม่มีความชัดมากพอ ในขณะเดียวกัน หากใส่แว่นในเวลากลางคืน มันจะเรืองแสง เจ้าหน้าที่ของกองทัพถึงกับพูดติดตลกว่า ถ้าหากใส่แว่นนี้เวลากลางคืน คนที่เห็นชัดที่สุดก็คือข้าศึก แต่ทว่าราคาของเวอร์ชัน 1.0 ก็สวนทางกับประสิทธิภาพของมัน เพราะว่ามีราคาประมาณ 29,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1 ล้านบาทไทย ซึ่งผลิตไปแล้ว 5,000 หน่วย ส่วนใหญ่ใช้ในการฝึก หลังจากที่เจอปัญหาในเวอร์ชันแรก Microsoft ได้ออกเวอร์ชัน 1.1 มา ประมาณปี 2022 เพื่อแก้ปัญหาที่เคยเจอ แม้ว่าได้รับการปรับปรุงบางอย่าง มันก็ยังไม่เหมาะสำหรับการรบจริง ใช้แค่ในหน่วยฝึกพิเศษ ราคาของ IVAS 1.1 มีราคา 29,000 ดอลลาร์ และผลิตเพิ่ม 5,000 หน่วย จนมาถึงเวอร์ชัน 1.2 และตัวนี้ถือได้ว่าคือความหวังใหม่ของกองทัพสหรัฐ เพราะมาเพื่อแก้ปัญหาของ 2 รุ่นก่อนหน้า ขณะที่มีราคาสูงขึ้นประมาณ 80,000 ดอลลาร์ หรือ 2.9 ล้านบาทต่อหน่วย แว่นตาเวอร์ชัน 1.2 อยู่ในขั้นทดสอบภาคสนาม และหน่วยรบพิเศษของสหรัฐ ในปัจจุบันต้นแบบของเวอร์ชัน 1.2 อยู่ในช่วงทดสอบใช้งานจริง และเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ